คนแรกคนเดียวและเป็นผู้มีบุญญาธิการครับ ธุรกิจการงานก้าวหน้า ธุรกิจการค้าร่ำรวย ผู้ประกอบการใดช่วยให้เป็นเศรษฐีรวยง่าย มีประหลัดหลวงปู่แจกให้ด้วยครับ มีประหลัดหลวงแจกให้ด้วยครับ 4 วินาทีสุดท้าย 40 วินาทีสุดท้ายครับ
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับนายกโจ
ประธาน
นายก
รถตู้
ครับ บริจาคโลงศพก็ได้ครับ บริจาคโลงศพก็ได้ ตอนนี้มันจะเป็นบุญสินโตสำคัญครับ โดยเฉพาะผู้ที่นำลูกด้วย งานติดทองฝังลูกนิมิตผูกเสมา อนุโมทนาสาธุขนมเครื่องงามด้วยของพุทธองค์นะครับ
ต้นจันลอยครับหลวงปู่พระเมตตา
ขอเชิญนะครับ พี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายเดินทางมาถึงแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ เวลานี้จะใกล้ 2 ทุ่มก็มาทุกขณะนะ จะได้เคารพ ไอ้ไม่ใช่
พลังเริ่มมาที่หนึ่งคนที่มา
ร่วมงานด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยจ้า เชื่อสมปรารถนาทุกประการที่ไป
20 บาทเริ่มต้นตรงนี้ครับ 20 บาทเริ่มต้นตรงนี้ แต่วัตถุมงคลนะครับ หนึ่งคนหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งธรรมหนึ่งศรัทธา แล้วก็เตเตเตปฏิเสมาแล้ว
รีบไปไหนเปล่า รีบป่ะ นั่งพักขาเลยนะ
หนึ่งบุญ
แป๊บเดียวเร็วนะ แป๊บเดียว
และอย่าลืมใส่หลักทรัพย์สักหนึ่งแบงค์ด้วยเด้อ ในขณะนี้ใครจะใส่หลักทรัพย์แบงค์ร้อยให้กดส่ง ให้ทุกท่านได้รับเงินแสนในวันที่ 17 เดือนมกราคมนี้เลยครับ เอาไหมครับ ครอบครัวนี้เอาไหมครับ 200 บาทเอาไหมจ๊ะ เหลือ 14 ผืน 14 ครอบครัว 14 ท่านที่จะได้ไปครับ
ตรงเข้ามาเลยครับ แลกของเปลี่ยนแบงค์เชิญเลยจ้ะ ต้อนรับทุกคณะทุกท่านนะครับ ทุกครอบครัวเลยจ้ะ เข้าสู่บริเวณสถานลานบุญวัดเจ็ดลูกเนินครับ เชิญครับ จะร่วมบุญรถตู้ 100 บาท เชิญเจริญศรัทธานะครับ
ครับ 200 บาท เหลือ 14 ท่านสุดท้าย ใครอยากได้ ใครอยากเป็นเจ้าของ 14 คนนี้ ได้ผ้ายันต์ใหญ่ครับ ราคา 1,000 ให้เพียง 200 ราคา 1,000 เอาดีครับ ใครไม่เอาถือว่าท่านไม่เอาครับ ถ้าใครไม่เอาถือว่าท่านไม่เอา เพราะว่าท่านไม่พร้อม
200 บาท
นะครับ 200 บาทเอาไหมครับ เอาเชิญครับ พระหนุ่มน้อย นะมะอาอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทัสสะภะกัสสะ อาคัจฉายะ อาคัจฉายิ อิติมิมา นะมามิหัง มหาบารมีเปิด อำนาจเปิด วัฒนาเปิด ดวงเศรษฐีเปิด ดวงปัญญาเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ รวยเงินล้านสถาพร เชิญครับ เหลืออีก 12 ผืน 12 ผืนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ
12 ผืนหมดแล้วหมดเลยครับ
ต้องการจะร่วม เปิด
ตำนานของพราหมณ์กล่าวถึงประวัติของท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า
แต่ต้องระวังให้ดีว่าอะไรที่มันจะ
โอรสของพระวิสระวิสุมณี
หล่น มันจะปลิว
กับนางอินทาวิกา
อ่อนลอยไป
แต่ว่าใน
ด้วยนะ
ผ้ายันใหญ่มาแล้ว
อยู่
200 บาทครับ
ช่วยเก็บมาคืนด้วยนะครับ
เหตุที่ท้าวกุเวรใฝ่ใจกับท้าวมหา
นะมะอาอุนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะคะสะอาคัจฉายะอาคัจฉายิ
ได้จุดไหม
อิติมิมานะมามิหังมหาบารมีเปิดอำนาจเปิดวัฒนาเปิดดวงสติเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะนะสงความโมสงอิทุสงสี
ท้าวสุมาลี
พระสมทานยัต
เป็นชายา
เมตตาโมตุ
มีโอรสด้วยกันก็คือ
ยะ
งวดที่แล้วปังมาก69มาเต็มเลย
และนาง
69มาเต็มเลยแต่หนูจดไว้
จึงเป็นพี่ชายต่างมารดาแต่ร่วมบิดาเดียวกับทศกัณฐ์
ผ้าจานใหญ่
เชิญนะ100 บาทร่วมได้เลยหรือร่วมตามกำลังศรัทธาที่เชิญจ้ะ
200ครับ
เป็นมเหสี
เปิดบารมีจ้า
บารมี
ต่อมาเมื่อพาลี
100 บาท
นำมณโฑให้กับทศกัณฐ์แล้ว
เชิญเลยจ้ะ
ตอนที่องค์นำทิพย์หนุมานได้เข้าไปทำลายพิธีโดยปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์และพอได้ร่วมสังวานกับนางมณโฑนางมณโฑจึงเป็นหญิงที่ท้าวไพศพมหา
เหลือ8คนครับด้วยกันกระเบื้องนางฟ้าขึ้นโบสถ์แล้วกำลังจะลงมาแล้วครอบครัวใดต้องการจะเป็นเจ้าภาพแผ่นละ100 บาท5ครอบครัวต่อไปนี้ เขียนชื่อจารึกนามสกุลรอท่าเลยครับ standby รอท่าเลยครับนางฟ้าลงมาปุ๊บต้องมีแผ่นกระเบื้องขึ้นข้างบนปั๊บเลยนะครับ อย่าให้นางฟ้าหน้างอ ถ้านางฟ้าหน้างอจะขึ้นโบสถ์ไม่ได้ครับ จบข่าว เข้าสู่พระบาทลอยฟ้าต่อครับ
ที่คอยรับใช้
อนุโมทนาบุญขอบคุณนะจ๊ะ
สุวรรณมีกำเนิดมาจากหลายตำนาน
นี่มาแล้วมีอีกไหมครับอีก100จะได้พยันเหลืออยู่700ให้เพียง200ครับ โอกาสดีนาทีโชคลาภเป็นของทุกคนทุกท่านทุกศรัทธานะครับ อนุโมทนาบุญขอบคุณนะครับตอนนี้ร่วมด้วยและมาช่วยกันครับ
ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นพายันหรือว่าลอยองค์ก็ได้หรือว่าจุดธูปกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ครับเจ้าของ
กายให้สะอาด
พลขับรถ
ก็ให้เข้าห้องพระ
วัดคลองมงคลขับรถเข้ามารับหลวงพ่อพระครูอมรเขมาภิรามด้านในครับ มาทางทักษิณาวัดทางหน้าโคกระบือมาเลยครับ รถสารถีรถวัดนะครับ วัดคลองมงคลนะครับพลขับรถวัดคลองมงคลขับมารับพระ
ก็ดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็เก็บศพไม่ได้
เก็บศพนั้นไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของที่สูงแล้วชื่นใจดูพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูว่าเมามากมายฉันเลิกเล่าที่สิ่งที่เป็นตรงไหนนะจำถึงก็ถึงไม่ได้อยากกินคนรักกันวันไม่ตามเป็นแรงก็ตอบไม่ได้ถึงเธอกูบอกจะต้นกับตัวรักเธอไม่ใจจะไหว
อาการจะเป็นจะตายมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง